สวัสดีค่ะพี่น้องยายเล่สิพาอั่นต้มขี้เหล็กพี่น้องต้มขี้เหล็กแกงเด้อค่ะแกงใส่หนังพี่น้อง แกงใส่หนังวัว ต้มเพื่อสิจืดนี่โอ้เป็นชั่วโมงพุ่นละพี่น้อง ยังว่ายายดังทานต้ม แต่ดังแก๊สต้มมันสิหาดหาดหม้อเขาเอิ่นเนาะพี่น้อง แกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้ต้องใส่ถ่าน ปิดฝาเลยค่ะ จังมาเบิ่งอีก จืดยากค่ะผักขี้เหล็กนี่เพื่อเพิ่นสิจืด เพราะว่ามันขมผักขี้เหล็กยามแล้งแห้งขมพี่น้อง จืดแล้วบ่คะพี่น้องเอ้ย อืมจืดแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ยายสิไปแกงบัดนี้แต่เบิ่งขั้นตอนแกงนำยายเด้อค่ะบัดนี้ ขั้นตอนแกงพี่น้อง น้ำยานางซะ ปั้นน้ำยานาง ใส่ข้าวเบื่อข้าวเบื่อนี่ข้าวคือข้าวห่อหนึ่งนี่แหละพี่น้องข้าวมาห่อนี่ ใส่นิดนึง ยายบ่มักข้น น้ำปลาแดกพี่น้องขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกเฮาแกงเฮาออม เฮาแกงเฮาออมมันต้องเน้นน้ำปลาแดกพี่น้อง จังนัว เดือดแล้วค่ะพี่น้อง เดือดแล้วก็เอาหนังลงพี่น้อง ยายสิแกงใส่หนังมื้อนี้ หนังงัวพี่น้อง หนังวัว ใส่ตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้ใบมะกรูดใส่มันหอม ใส่นางเอกพี่น้องนางเอกคือชูรส ขาดชูรสกับบ่แซ่บเนาะพี่น้องเฮ็ดกับข้าว เดือดแล้วบ่พี่น้อง โอ้เดือดบุดๆแล้วค่ะพี่น้อง สุกแล้วค่ะนี่ โอ้ยหอมหอมพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องมากินน้ำเด้ กินแกงขี้เหล็กน้ำยายเล่เด้อค่ะนี่ค่ะนางเอก ต้นหอมกับผักอีตูนี่ค่ะใส่ลงไปมันสิหอมค่ะ ต้นหอมผักอีตูยายกับปลูกเองหลังบ้านปลอดสารบ่ได้ใส่หยังพี่น้อง ยายปลูกผักกินเอง ผักตลาดยายบ่ค่อยอันนั้นปานใดย่าน ยามันหลาย ค่ะ สุกแล้วค่ะนี่ อืมแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟ แกงขี้เหล็กใส่หนังงัวค่ะพี่น้อง ใส่ผักอีตูใส่ต้นหอม กินน้ำยายเล่เด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ อืม กินน้ำยายเด้อค่ะบัดนี้อาคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเล่พาเฮ็ดพากินในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ